ทั้งน้ำการครับเด็กคนหนึ่งรู้ว่าตัวเองรักในกีฬายิมนาสติกตั้งแต่อายุ3ขวบ เธอฝึกซ้อมแทบทุกวันครับ9ขวบย้ายจากบ้านต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพเพื่อตั้งใจและฝึกซ้อมให้หนักขึ้น ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งหนึ่งนะครับมีการแข่งขัน6ประเภท เธอคว้า6เหรียญทอง
โอ้โห
แน่นอนว่าเธอคือความหวังของวงการยิมนาสติกไทยเธออยู่บนเส้นทางสายนี้11ปีครับ จนอายุ14จึงได้รู้ว่า ร่างกายของเธอไม่สามารถเล่นกีฬาประเภทนี้ได้อีกต่อไป ถ้าเป็นพวกเรา
โอ้โห
เราจะทำยังไงครับ เมื่อความหวังและความฝันที่ตั้งใจไว้ มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ แต่เธอ ค้นพบความสามารถใหม่ครับ และเธอกลับมาเยือนซูเปอร์เท็นอีกครั้งหนึ่งครับ
ฝึกซ้อมกีฬายิมนาสติกค่ะ
มาเก็บ
นักกีฬายิมนาสติกนี่เอง
เดี๋ยวนะมีธงปักอกมาด้วยเนี่ย
ครับ
ดีกรีขนาดไหนคะเนี่ย
เยาวชนทีมชาติค่ะ
จับเวลาครับ1ครับ2ครับ
โอ้โห ไม่เอาลงพื้นเลยเนี่ย
3ครับ
เราก็นึกว่าลงมาพัก
9อีกทีเดียวลูก 10
โอ้โห เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โอ้โห
เปลี่ยนชุดมา
เปลี่ยนชุด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสีน้ำรักภูอายุ15 ปีค่ะ
โอ้สีน้ำ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะลูก
ครับ
ค่ะ
นี่ครั้งที่3เนาะที่เราได้เจอกัน
3 ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้ว ครูอยากรู้เลยอะ อะไรคือจุดที่ทำให้เรา ไปต่อไม่ได้อะลูกกับทางยิมนาสติกอะค่ะ
ก็อาการบาดเจ็บที่ข้อศอกค่ะกระดูกแตกค่ะ เลยหนูคิดว่ามันน่าจะทำได้ไม่ดีเท่าเดิมค่ะ
แล้วไอ้กระดูกแตกมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับลูก
ก็น่าจะเกิดจากการกระแทกซ้ำๆค่ะ
จากการเล่นยิมนาสติก
แล้วตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรารู้ว่ามันจะไปต่อไม่ได้แล้วอะตอนนั้นรู้สึกยังไงลูก
<laughs> รู้สึกเสียใจค่ะ
ใครบอกหนูตอนนั้นว่าแบบเราคงไปทางนี้แล้วมันไม่ได้แล้วตอนนั้นใครเป็นคนบอกลูก
อืม
คือตอนแรกที่ไปหาหมอแล้วรู้ว่ากระดูกแตกค่ะ หมอก็บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะว่าอยากให้เลิกเล่นดีกว่าค่ะ แต่ว่าหนูก็พยายามลองทำต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้จริงๆ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่พอรู้ว่าตัวเอง ไปต่อไม่ได้ครับแล้วเสียใจอ่ะตอนนั้นเราได้กำลังใจจากใครอย่างไรอะครับสีน้ำ
ได้กำลังใจจากพ่อแม่โค้ชแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ
อืม
แต่พอไม่ได้อยู่ในชุดยิมนาสติกตอนนี้เรามาอยู่ในชุดเทควันโดใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเทควันโดพุมเซ่ค่ะ
อ๋อ
มันคือประเภทแบบไหนเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นประเภทท่าไล่ลำค่ะ
จะสวยงาม
อ๋ออ๋อสวยงามเหรอครู
ไม่ ได้หนักหนักเหมือนยิมนาสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังได้ใช้ทักษะของยิมนาสติกมาอยู่ตรงนี้ผสมผสานได้เข้าไปอีกใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
มาเจอเส้นทางนี้ได้ยังไงคะลูก
อ๋อ
ก็ตอนนั้นที่หนูเลิกเล่นมาค่ะ ก็มีโค้ชคนเก่าของหนูเขาแนะนำให้ไปลองเล่นดูค่ะ
อืม
แล้วพอเรามาทางนี้นี่เคยไปแข่งบ้างหรือยังลูก
ก็ตอนที่หนูเริ่มเล่นได้2 เดือนค่ะ หนูได้ไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
โอ
เหรอ้ แล้วเป็นไงคะครั้งนั้น
2 เดือนเอง
ได้1เหรียญทองแดงประเภทเดี่ยวค่ะ แล้วก็1เหรียญเงินประเภทคู่ผสมค่ะ แล้วก็1เหรียญทองประเภททีมค่ะ
ว้าว
โอ้ เขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว
โอ้
วันนี้ จะมาโชว์ความสามารถด้านภูมิเซ่ละ ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ความฝันหนูขออนุญาตให้กรรมการดูโชว์แรกเสร็จก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ
อ้าว
นั่นแน่
มีงี้ด้วยอ่ะ
เอาได้ได้ได้
เอาได้สิได้สิ
โอเคโอเค
ได้
ตื่นเต้นดิถ้างั้น
ได้ได้
พวกเราอยากดูแล้วว่ามันคืออะไร
เออ
พร้อมไหมคะลูก
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ดีใจที่เจอกันอีกครั้งนะ
ค่ะ
ท่านผู้การครับเรามาทดสอบความสามารถน้องสีน้ำกันดีกว่า กับความสามารถในเทควันโด เดี๋ยวขอถอดไวเลสก่อน นี่เปลี่ยนถอดไวเลสละ สีน้ำใช้ไมค์มือถือนะลูก ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาเลยครับ สิ่งที่น้องจะทำคือพัวพัวพัวลูก พัวพัวพัว
หมายถึงที่หน้าพวกเขาหรือที่ไม้
ที่ไม้พี่
อ๋อไม้เหรอ
เออ
แต่ใส่เฟสชิลด์เพราะว่าถ้าไม้แตกก็ไม่โดนหน้า
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเคมีเฟซชิลป้องกัน
หนูจะทำยังไงลูกหนูอธิบายลูกเราท้าเตะไม้3แผ่นเนี่ยหนูจะทำไงลูก
ก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็เตะพร้อมกันค่ะ
เตะจังหวะกระโดดเทคตัวครั้งเดียวไม้หัก3 ชิ้น
อุ้ย
ใช่เหรอ
ได้เหรอ
ไม่น่าเป็นไปได้นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์เนี่ย
ลองดู
เอาลองมา
ถือไม้ให้ลูก
ใช่ว่าครูพี่หอยคิดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
มันยากนะ
มันยังไงอ่ะมันจะลอยอยู่ไงได้นานขนาดนั้นน่ะ
สีน้ำพร้อม เตรียมตัว ไปลูก
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างนี้
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันทำได้ไงอ่ะ
เทียบ
ผมคิดแล้วว่าภาพเมื่อสักครู่เนี่ยออกทีวีไป ออกโซเชียลไป
ก็
จ้ะ
มันไม่ลือลั่นสีน้ำลูกกรรมการถือได้ไหมลูก
เท่านั้น
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิด
ไม่เราอะถือ
ภูมิกลัวไหม
กลัว
เดี๋ยวก่อนนะ เราอะถือได้ น้องก็เตะได้หรือเปล่า
พี่เราสามคนผู้ชาย ถือไม้ให้น้อง
ได้ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
มาดิ
เอาไหม
มาดิ
ป๋องซุปหอยมากลางเวที ลือลั่นลือลั่น สีน้ำหนูต้องบอกตำแหน่งพวกเราด้วยลูก
คุณซุปต้องสุดท้าย
อ๋อผมสุดท้ายนะ
เพราะว่าเราเรียงตามความสูง
อ๋อครับครับ
เรียงตามความสูง
พี่หอยพี่และพี่ซุป
สีน้ำถือไหมลูก
นี่เลยนะเบ๊ะนี่เข้านี่แล้วเบ๊ะเข้านี่เลย
ใช่ไหมลูก
เอาต้องคุกเข่าไหมไม่ต้อง แล้วถ้าโดนนี่ <laughs> ไม่โดนนะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคโอเค
ประมาณนี้ลูกนะโอเค โอเคนะ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวมือสั่นทำไมเราอะ
ไม่ใช่มือใจกูสั่น
ผมหัก
คุณหอย
ผมหัก ผมหัก
คุณหอยอีกแล้ว
ผมหัก ผมหักผมก็หักไม้เหรอ
นิ้ว
อะไรอะ
ดูมือ
พี่หอยอะ พี่หอยอะ
โดนนิ้วคอยพี่คอยพี่
ขอหอยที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 
นิ้วเราอะที่
เอาไม่ถือไม่ถือไม่ถือไม่
เอาใหม่
ดูด้วยลูกดูองศาด้วยลูก
อุตส่าห์ได้หอยว่ะ
โอ้โห
โอเค
โอ้
สมบูรณ์แบบ perfect perfect
พอได้
perfect
สีน้ำลูก พวกเราสามคนถือเป็นยังไงลูก
ดีไหม
ดีค่ะ
โอ้กว่าจะพูดออกมาได้
ดีฮะออกมาเป็นแรปโย่เลย
น้องขืนใจน้องมากเลย
ผมว่า
อะไร
ผมขอบคุณพี่สองคนมาก
ครับผม
ขอบคุณนะครับพี่หอยพี่ป๋องครับขอบคุณครับ
เอา ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับน้องบอกว่าจบภารกิจแรกจะบอกความฝัน
งั้นบอกเลยลูกตอนนี้ความฝันที่มาวันนี้อยากได้อะไรกลับไปคะ
อยากได้อุปกรณ์สักค่ะ
สัก
เฮ้ยเอาไปทำไรอ่ะ
เอาไปสักค่ะ
หนูสัก
ค่ะ
หนูเรียนหมายถึงว่าสักลงตัวอย่างเงี้ยเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ทางคณะกรรมการครับน้องไปค้นพบว่าเขาชื่นชอบในการสักลายครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณพ่อคือน้องเห็นคุณพ่อสักครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากทดลองสักบ้างแล้วก็ค้นพบว่าเธอชอบการสักลายครับ
เหรอ
คุณพระคุณเจ้าหักมุม
หักมุมจริงแล้วตัวหนูสีน้ำได้เคยลองสักหรือยังครับลูก
เคยแล้วค่ะ
และรูปแรกในชีวิตเราในการสักคือรูปอะไรอะครับ
รูปแมวค่ะ
รูปแมว
โอ้น่ารัก
สักใครเป็นแบบให้หนูสักคะ
แม่ค่ะ
คุณแม่
อืม
ทางคณะกรรมการครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างผลงานการสักน้องสีน้ำมาให้ชมครับจะมีทั้งสักเทียมนะครับคือสักบนหนังแล้วก็มีสักคนด้วยซึ่งก็คือคุณแม่
อืม
ทีมงานเชิญครับ
อืม
นี่คือสักบนหนังอะไรลูก
หนังเทียมค่ะ
หนังเทียมครับนี่คือเป็นเหมือนเป็นสมองใช่ไหมลูก
อืม สมอง
อ๋อ
โอ
นั่นแน่
้
นี่อยากจะสื่ออะไรลูกรูปนี้
เป็นรูปของดวงดาวค่ะ
นี่คือดาวเสาร์ใช่ไหมลูกดาวเสาร์แต่ว่ามีสีสันที่
ใช่
อืม
พิเศษเนาะ และรูปต่อไปเนี่ยครับคือรูปที่สักบนผิวคุณแม่ครับ นี่ครับ
อืมรูปแมวเหมียว
สีน่ารักอ่ะ
โอ้
หวานมาก หวานมาก
น่ารักดี
ใช้สีน่ารักมาก
สีน้ำลูกคุณแม่
ค่ะ
บอกว่าเป็นยังไงลูก
ก็เจ็บ
เจ็บใช่ไหม
คุณแม่เคยสักมาก่อนไหมคะลูก
แม่ไม่เคยสักเลยค่ะ
โอ
นี่
้
นี่คือครั้งแรกของคุณแม่เลย
คิดดูว่า คุณแม่รักลูกขนาดไหนอ่ะคืออย่างแรกเนี่ยคือทนเจ็บได้และอย่างที่สองเนี่ยคุณแม่อยากให้ลายแรกเนี่ยอยู่กับคุณแม่
โอ้
จะได้อยู่กับหนูเนาะแล้วก็เขามองก็นึกถึงหนูตลอดไป
เดี๋ยวนะทำไมถึงต้องเป็นรูปแมวลูกสีน้ำ
เพราะว่ารูปแมวตอนนี้ที่บ้านหนูเลี้ยงแมวอยู่หนึ่งตัว แล้วก็เป็นแมวตัวแรกของทั้งหนูแล้วก็แม่
เหรอ
อ๋อ
แล้วทำไมคุณแม่ยอมให้สักครับ
เพราะว่าตอนไปเรียนแล้วเขาต้องให้มีแบบในการสักคนจริงๆ
แล้วเผอิญว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่กับน้องครับ
อ่า
ใช่ไหมลูกคุณพ่ออยู่
ใช่ อยู่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ คุณพ่ออยู่เชียงใหม่น้องมาอยู่กรุงเทพก็เลยคุณ
อ๋
อืม
แม่เป็นตัวแทน
อ ก็เลยไม่เป็นคุณ
อ๋อ
ครอบครัว
พ่อ
อ๋อ
ค่ะ สรุปวันนี้คือ ยังมีความสามารถที่จะมาโชว์เราเพิ่มอีกถูกไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหอยากดูแล้วอ่ะ
เออ
ทางการครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมฮะ
พร้อมสิครับ
ค่ะ
มาพบกับความสามารถในการสักของน้องสีน้ำครับ สีน้ำลูกทางนี้ครับ ท่านผู้การครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายซึ่งเราเชื่อว่าสีน้ำจะกดดันและตื่นเต้นที่สุดครับเพราะเราให้โจทย์สีน้ำสักบนผิวของคนที่สีน้ำไม่รู้จักมาก่อน
อุ้ย
เป็นลูกค้า ต้องสื่อสารตั้งแต่การเลือกลาย
เออ
จะเป็นอย่างไรทีมงานครับขอชมภาพครับ
เหรอ
นี่คือที่พักสีน้ำนะครับ
อืม
นี่เป็นเหรียญแห่งความสำเร็จครับ
โอ้โหเก่งมากครับลูก
และถ้วยรางวัลต่างๆของสีน้ำครับโอ้โหเต็มบ้านเต็มห้องนี่สิบอัจฉริยะพันจิ๋วของเราด้วย
เยอะเหลือเกิน
สีน้ำหวัดดีล
สูวัสดีค่ะ
ก โอ้โหตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอเคทำอะไรอยู่คะ
นั่งวาดรูปอยู่ค่ะนั่งวาด
โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกภารกิจอย่างหนึ่งรายการอยากท้าให้สีน้ำทำโจทย์ที่พี่จะให้สีน้ำทำในวันนี้ก็คือออกแบบลายเพื่อสักให้ลูกค้าคนหนึ่งลูก ก็คือลูกค้าคนนี้เป็นผู้ชายเขาชอบหมาเฟรนช์บูลด็อกหนูรู้จักหมาเฟรนช์บูลด็อกปะลูก
รู้จักค่ะ
โอเคนั่นแหละ
แล้วเขาอยากสักแถวแถวไหนคะสักตรงไหนคะ
เขาบอกว่าอยากสักแถวแถวต้นแขน
อ๋อ
เริ่มต้นต้องออกแบบลายก่อนครับ
อืม
นี่คือหนู search ใช่ไหมลูก
ค่ะ
search ว่าเจ้าหมา French Bulldog นี่เป็นยังไงนะครับ นี่คือดู character ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นทำอะไรลูก
อืม
จากการ draft ลายจาก reference ที่ได้
ดู reference ครับแล้วก็
อืม
กำหนดลายขึ้นมาครับแล้วก็ใช้เครื่องมือในแท็บเล็ต
เอ้ ย
ตรงนี้กลายเป็นแบบ อุปกรณ์พื้นฐานของเด็กในยุคนี้เลยฮะ
โอ้ เข้าใจมาทำอ่ะ
อ๋อนี่คือใส่ลายใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ใส่ลายใส่ฟ้าเนาะ เอาสะโอมใส่ฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูซิมาผสมกัน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว พี่ทีมงานพี่เบลก็ติดต่อไปยังลูกค้าครับ
อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะจากซูเปอร์เทนนะคะ ค่ะพอดีว่าน้องสีน้ำค่ะออกแบบ ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตส่งไลน์ให้ลูกค้าดูนะคะ
อืม
ลูกค้าผู้น่ารักครับส่งไลน์ให้แล้ว
อุ้ยลายน่ารักอ่ะ
ลูกค้าจะว่ายังไงครับ ลุ้นไหมลูก
ลุ้นค่ะ
ค่อนข้างโอเคนะครับ
<laughs> ค่อนข้างโอเค
กรอบนอกโอเคเลยครับแต่เขามีแต่แล้วก็จุดๆๆด้วยอะ
อ๋อ
รู้สึกว่าด้านในรายละเอียดมันน้อยไปหน่อยดูโล่ง
อืม
อืม
ๆโอเคเดี๋ยวสีน้ำลองปรับแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้ลูกค้าดูอีกทีนึงลูก ปรับด้านใน
ได้ค่ะ
ลองดูลูก
กรอบนอกลูกค้าชอบแล้วใช่ไหมลูกแต่เขาอยากให้เติมเต็มข้างใน
ค่ะ
ก็คือจบในนี้ก่อนสรุปว่าเอาไม่เอาก็ตรงนี้แหละ
พอดูแบบแล้วถ้าตกลงแบบได้ค่อยไปเริ่มสักครับ
ดูแบบก่อน อืม
ลายนี้คือไม่ใช่ลายสำเร็จนะฮะเป็นลายที่ เราต้องออกแบบเองด้วย โอ้ดูสีน้ำให้สีสิครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้มันใช้ได้ขนาดนี้เลย
ดูเติมสีครับ นี่อยู่กันยาวหลายชั่วโมงเลยครับ พี่เบลส่งรูปไปแล้วครับ ลูกค้าจะว่าไงครับ
ส่งแล้ว รอลุ้น คิดว่ารอบนี้เขาจะถูกใจไหมลูก
คิดว่ารอบนี้เขาน่าจะถูกใจแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว เขาบอกว่า เอาแบบนี้เลยครับสวย
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเค
ท่านกรรมการครับจากเริ่มต้นที่พี่เบลไปคุยกับน้องครับออกแบบแก้ไปแก้มาเนี่ย6 ชั่วโมงครึ่งครับ
ครับ
จนถึงวันนัดนะครับก็จะนำลายเนี่ยครับไปสักบนผิวหนังของลูกค้า
ครับ
ลูกค้าบอกว่าสักที่แขนใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วก็ได้เวลาสักจริงครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้นะครับแล้วก็สีหลากหลายโอ้โหคุณลูกค้าแสดงว่าเคยสักมาก่อนครับ แขนเต็มเลยครับ สีน้ำมาแล้วครับ คุณลูกค้ารออยู่แล้วนะครับ
<laughs>
พ่อสีน้ำครับพ่อสีน้ำเหรอ
<laughs> ตัวสูงเยอะเลย
โอ้
พอไหม ลูกค้ามารอนานแล้วเนี่ย
โอ้เราก็ว่าทำไมหน้าเหมือนน้อง
ใช่
มายังไง
มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เซอร์ไพรส์อะสิ
โอ้ประทับใจอ่ะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
ไม่ได้เจอมา2 เดือนกว่าแล้วครับ ด้วยงานของผมนะครับ เราไม่ค่อยจะได้อยู่ด้วยกัน ครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เจอกันเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาพิเศษ ครับ
สักตรงไหน
สักตรงแขนนี่
อ่ะแล้วไม่เก็บไปแล้ว
ฮะไม่เป็นไร
ตรงนี้อะ
ตรงนี้ก็ได้ เอาตรงที่ลูกถนัดได้เลย โอเคไหม โอเค พร้อมไหม
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอาละครับนี่คือขั้นตอนอะไรลูก
ขั้นตอนการเทียบแบบ
อ๋อเทียบแบบเนาะ อ๋อนี่คือหนูปริ้นออกมาก่อนใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อนี่คือลายที่เราออกแบบไว้เนาะ แล้วนี่ทำอะไรลูก
ขั้นตอนการลอกลาย
อ๋อลอกลาย
อ๋อ
โอ้ยลายสวยอ่ะ
อ๋อพอลายอยู่ที่แขนพ่อเราสักตามใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ทำอะไรครับ
ทำความสะอาด
อ๋อ เราก็เริ่มลงมือสักนะครับ
อืม
โอ้โหคุณพ่อบอกไม่เจ็บเลยครับ
โอ้เนื้อสั่นเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอันใหญ่นะเนี่ย
ลายสวยนะลายสวยนะ
ใหญ่สวยนะ
นี่คือเปลี่ยนอะไรลูก
เปลี่ยนเข็มให้หมอ
อ๋อ <laughs> คุณพ่อสู้ จริงๆอุปกรณ์สักนี่เป็นของคุณพ่อใช่ไหมลูก
ค่ะ
ยืมคุณพ่อมา
ใช่
จริงๆคุณพ่อ เอาไว้สักครับอยากจะฝึกสักแต่สีน้ำยืมพ่อมาใช้ก่อน
โอ้ยสีหน้าคุณพ่อ
ย้ำ
ไอตอนลงสีไม่ได้เจ็บไหมอ่ะ
มันย้ำเจ็บ
เหรอ
เจ็บ
อ๋อมันย้ำเหรอพี่หอย
มันย้ำอ่ะมันย้ำให้มันมีสี
แล้วมันเป็นสีทึบอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มีสีเยอะเมื่อก่อนสีไม่เยอะขนาดนี้
โอ้นี่คือสีสะท้อนแสงด้วยเนาะ
แต่ก่อนมันก็ขาวดำเนอะเดี๋ยวนี้กลายเป็นสีแบบเนาะฉูดฉาดเลยอ่ะ
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรเราก็ต้องเชิญแบบของเราออกมานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อน้องสีน้ำครับ สวัสดีครับพ่อครับเชิญตรงกลางเวทีเลยครับ
โอ้โห
คุณพ่อยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับคุณพ่อ
ครับ
พ่อปีนี้กี่ขวบแล้วครับ
ปีนี้42ขวบแล้วครับ
42
หน้าเด็กอยู่เลยอ่ะ
คุณพ่อสักทั้งหมดกี่ลายครับ
เดิมมีอยู่3ครับ
ลายของน้องคือลายที่ 4ภูมิใจและชอบลายไหนที่สุดครับ
เป็นลายที่4ครับ ก็ต้องบอกว่าชอบของลูกมากที่สุดแล้วครับ
<laughs> พวกเราอยากชมแล้วพ่ออยากชมแล้วว่าลายที่น้องสักให้พ่อเป็นยังไงครับ
ครับ
เชิญครับคุณพ่อครับ
เฮ้ย
ว้าว
สวยสวยสวย
อย่างเจ๋งอ่ะ เฮ้ยสวยสวย
สวยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยสีเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ให้สีสวยจริงๆอ่ะ
โอ้โห จริงๆที่คุณพ่อ บอกน้องคอมเมนต์ไงว่าอยากให้ได้แบบไหนเนี่ยมันเป็นการแนะแนวทางอย่างหนึ่งด้วยไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับเหมือนกับว่าเรามีโจทย์มาให้
ครับ
ครับแต่โดยหลักแล้วเราก็จะให้ศิลปินเป็นคนออกแบบได้เต็มที่
เราบอกแค่ว่าเราอยากได้แบบไหน
ใช่ครับ
ส่วนรายละเอียดเป็นหน้าที่ศิลปิน
ใช่ครับ
อ่า สีน้ำลูกพองานออกมาแล้วภูมิใจขนาดไหนลูก
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจเพราะอะไรลูก
ด้วยงานออกมาดีด้วยค่ะแล้วก็ได้อยู่กับคนที่เราอยากให้มันอยู่ค่ะ
โอ้โห
ประทับใจ
ขอบคุณคุณพ่อมากที่มารายการแล้วก็มาร่วมสร้างเซอร์ไพรส์กับน้องสีน้ำนะครับขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้คุณพ่อก็ artist นะ
ท่านผู้การครับทั้ง3ท่านได้รู้จักกับสีน้ำรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่าเทปนี้จะเป็นเทปที่ดีมากๆอีกเทปหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าน้องๆคนไหนที่ดูผมว่าจะต้องเป็นกำลังใจที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาอีกมากมายผมเชื่อว่าเด็กในวัยแค่ประมาณสัก 14-15 อะไรเงี้ยวันที่เขาผมจะผิดหวังกันละกันจากยิมนาสติกนะมันไปต่อไม่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าบางคนอ่ะอาจจะแบบหยุดไปเลย ผมว่านี่คือจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวซึ่งแสดงว่าถ้าน้องสีน้ำทำได้แสดงว่าน้องๆอีกหลายๆคนที่ดูอยู่ก็ทำได้ถ้าวันหนึ่งเรามาเจอจุดทางตันและผิดหวังอะไรแบบนี้ให้ดูสีน้ำเป็นตัวอย่างนี่ยังไม่รู้อีกว่าเดี๋ยวผ่านไปอีก3 เดือน6 เดือนปีหนึ่งอาจจะมีอะไรแปลกใหม่ มาให้เราดูอีกในรายการเราอีกก็ได้เก่งมากชื่นชมครับสีน้ำครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้การครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านขอบคุณค่ะ
สีน้ำลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของหนูความเป็นนักสู้ของหนูและความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านภูมิใจในตัวหนูมากลูกและให้รายการเตรียมสิ่งนี้กับสีน้ำลูกหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้า3 ก้าวลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องสีน้ำจาก King Power ครับ
โอ้โหเต็มชุดเลยเหรอ
อื
มีไฟเลย
โอ้โห ครบเซต
ไปทำอาชีพได้เลย
<laughs>
หันมามองได้ละครับ
โอ้โห ไปเปิดร้านเลยลูก
หนูรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างหนูดูออกใช่ไหม มีอะไรบ้างลูกอธิบายหน่อย
ค่ะ มี station สำหรับทำงานแล้วก็มีเข็มค่ะ
ครับ
แล้วก็มีหมึกสี
ครับ
แล้วก็เครื่องสำหรับลอกลาย
ถูกต้องลูกแล้วก็นี่คือแสงสว่างเนาะ
ค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้นะครับมอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
สีน้ำลูกในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จ รู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
ภูมิใจค่ะ
อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดลูก
กับพ่อแม่ค่ะ ก็อยากขอบคุณที่คอยสนับสนุนตลอดค่ะไม่ว่าจะเจอทางตันก็ ช่วย ทำให้หาแนวทางอื่นได้ค่ะช่วยทำให้มาอยู่ถึงตรงนี้ขอบคุณค่ะ ก็โตขึ้นไปหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเจอทางตันอีกกี่ครั้งค่ะ
โอ้
หนูรักใครมั่งบอกท่านสิลูก รักใครลูก
รักพ่อกับแม่มากๆนะ
รักขนาดไหนลูก
รักมากๆเลยค่ะ
แล้วหนูอยากรู้ไหมลูกว่าพ่อกับแม่รักหนูมากขนาดไหน หันไปมองสิลูก Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดครับสีน้ำครับ
ลูก Happy birthday ครับ
พ่อกับแม่ให้พรลูกหน่อยครับ
ขอบคุณสีน้ำค่ะขอบคุณที่เขาเกิดมาเป็นลูกแม่ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
ก็ สีน้ำเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราสองคนนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างทุกความฝันของลูกก็พ่อกับแม่ก็พร้อมจะสนับสนุนแล้วก็ ให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกสิ่งครับ
ผมรู้เลยว่า อะไรที่ทำให้เด็กคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งนั้นคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่มากของพ่อและแม่ท่านกรรมการครับตอนเปิดตัวถ้าเกิดท่านจับสังเกตได้สีน้ำแนะนำตัวว่าหนูชื่อเด็กหญิงสีน้ำอายุ15 ขวบ15เนี่ยต้องเป็นนางสาวนะวันนี้ครับสีน้ำ15 ปีบริบูรณ์ครับ
เป็นนางสาวแล้ว
อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะขอให้หนูมีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่หนูเลือกพี่ซุปมั่นใจว่าชีวิตหนูจะประสบความสำเร็จด้วยหนูเป็นเด็กที่น่ารักกตัญญูตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นขอบคุณมากที่มารายการของเรานะครับอัจฉริยะพันจิ๋วภูมิเซ่และช่างศักดิ์ตัวน้อยของเราน้องสีน้ำครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณสีน้ำนะลูกครับ
ดู
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น